สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel คือเก่าเด้อค่ะ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องรถบัส Channel แหน่เด้อค่ะ
บ่แม่นเดียว
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าดำนาเนาะค่ะ เฮาเหมาดำนาเนาะค่ะพี่น้อง ช่องรถบัส Channel เฮาก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะค่ะ พอดีคุณตาเพิ่นป่วยเนาะค่ะ ก็เลยไปดูแลเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่คนละบ้านเนาะค่ะ เฮาก็เลยกลับบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ก็พอดีคุณตาเสียแล้วเนาะค่ะ ก็เลยแล้วงานศพแล้วก็เริ่มมาถ่ายคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็อย่าเพิ่งลืมกันเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาบ้านก็พอดีเขาเจ้ามาดำนาแบบรับเหมานาเนาะค่ะ เหมาแบบเหมาดำ เหมาดกกล้าดำเลยเนาะค่ะ ก็เหลือ นี่เพิ่นก็เหลือน้อยๆ นี่ แล้วก็เหลือแต่ไฮ่ตะกร้าอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็จะแล้วละค่ะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะ
ปล่อยน้องลงน้ำเด้อ
ก็พอดีอาทิตย์ก่อนๆ ฝนตกมาเนาะค่ะ ก็เลยพอมีน้ำไว้ดำนาเนาะค่ะ น้ำในคลองในอันนี้เฮาก็พอดีน้ำหลายเนาะค่ะ <laughs> เขาไล่เจ้าภาพนี่เหรอ
แตกติ น้อย
ไอ้แบบที่ฟ้าเมื่อให้นาดำก็พอดี
เว้าไป
ลมก็แฮงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งน้ำก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำในคลองหลายหลายค่ะพี่น้อง ฝนตกเนาะค่ะ น้ำในคลองก็เริ่มหลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็พอดีซุมอยู่ใกล้ก็พอได้สูบน้ำดำนาเนาะค่ะ ข้างหน้าก็เป็นฝายเนาะค่ะพี่น้อง
ย่านย่าน
ไปข้างหน้าก็จะเป็นฝายกั้นน้ำไว้เนาะค่ะ ถ้าก็มีซุมเขาเจ้าไปซิดเบ็ดหลายคนอยู่เนาะค่ะ แต่ปีนี้เราบ่ได้ไปเนาะค่ะ
ดึงเสื้อมันแม่ ดึงเสื้อแน่ๆ มันแม่ อุ้ย พุง พุงไง พุง มากอดกัน กอดกัน
ลูกสาวก็ให้มาหาย่าค่ะพี่น้อง ก็เลยได้พามาเล่นเนาะค่ะ
สวย เอา อีหลาเฮ็ดมือนะ สวย หนูสวยไหมคะ
ฝั่งทางพุ้นเขาเจ้าก็ดำแล้วเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กำลังเขียวๆ เลยค่ะ ฟ้าฝนก็เริ่มครึ้มมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝนสิตกอีกแล้วค่ะ ก็พอดีถ้าฮับแม่ย่าเมือพร้อมเลยเนาะค่ะ ใกล้สิแล้วล่ะค่ะ บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ เหลือแต่ไฮ่ตะกร้าไฮ่เดียวละค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าภาพเพิ่นก็กำลังเอารถไถนาขึ้นไปไว้เนาะค่ะพี่น้อง ซุมย่าเพิ่นดำไฮ่นี่แล้วเพิ่นก็สิขึ้นเมือแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
มันคือเรื่องงามของสิโร่ ครับผม หัวสี บ่ได้หัวสี อันหัวสี อันครับผม เนาะ นี่หยัง
ลูกสาวหล่ากำลังดื้อค่ะพี่น้อง เล่นขี้ดินล่ะค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มื้อหน้าฟ้าใหม่จั่งมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ พอดีเขาเจ้าดำนาสิแล้วล่ะค่ะ ขับรถเมือก่อนเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ